But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say, they were never true, never true. In the games you play, you would always win, always win. But
โอเค
โอเค
เริ่มถ่ายแล้ว
เริ่มถ่ายแล้วโอเค กดคอนเนคละ
โอเคงั้นเริ่มเกมเลยนะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
เออ เพลงแม่งโคตรร้อนเลยเฮีย
โอเคครับ
รู้สึกว่า เฮ้ยแม่งเออใช่ใช่จำได้ปรับสี
โห ขนาด จะจอยเข้าห้องกันนี้ยังจะจอยกันไม่ได้เลยเนี่ย
เออมันต้องรอไงมันต้องรอ
นี่ต้องรออีกกันเนี่ย <laughs> ทำไมยังจอยเข้าไม่ได้อีกวะ frame rate ตกนะฮะ โอ้ย ตอนนี้พวกเราก็กำลัง cam กันอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม
อ่าใช่
เชื่อมต่อกันอยู่
ใช่
สามารถดูได้หลายหน้าจอนะครับ จะดูหน้าจอของผมก็ได้นะครับ จะดูหน้าจอของคุณ คุณอะไรนะ
เอ้ย HitGamer ไงเอ้ยแค่นี้ก็จำไม่ได้
คุณ HitGamer นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 1ละ ยังจะมา cast กันอีก <laughs> ไม่หลับไม่นอนกัน
<laughs> รู้สึกว่าเริ่มถ่ายทีไรแม่ง เออขาสั่นทุกทีเลย
ฮะ ดีนะผมผ้าในช่วงนี้อากาศหนาวมาก อากาศหนาวมากเลย
เดี๋ยว ทำไมมันไม่เข้าอ่ะ
ทำไมยังไม่จอยอีกวะ
เออทำไมมันยังไม่จอยอ่ะใส่พี่ผิดหรือเปล่า
คัดกู
ใส่พี่ผิดหรือเปล่า ฮะ คัดเลยอย่างนี้คัดอย่างนี้คัด
The action.
สวัสดีครับนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วฮะนาย HitGamer นะฮะอันนี้ก็มาอยู่กับเกมอะไรครับ
Slender Tubby ครับ
V2 ด้วยนะ
V2
อ่า จะเริ่มเลยยัง
เดี๋ยวก่อนนี้ครับ แต่งสีก่อน เกมนี้ภาค 2นะครับ
<laughs>
ก็จะมีระบบเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ไม่ว่าจะ เป็นระบบเปลี่ยนสีตัวหรือ
Yes sir ก็พูดคุยในเกม
ระบบเกม นะครับ
ไงพูดคุยพูดคุย
ระบบ อาเบะม่วงก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ
อาเบะม่วงมีหลายตัวขึ้นนะ
ครับ ก็จะมีมาหลายตัวขึ้นด้วยนะครับจำนวนคนที่เล่นนะครับ มาน่าจะมา พอประมาณกับพอๆกับจำนวนคนที่เล่นนะครับ
เรามาสามมันก็เราก็เจอสาม
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีตัวก่อนแป๊บ
ผมเปลี่ยนสีไม่ได้หลงกดเมื่อกี้โคตรเซ็งเลย
สีตัว หัวเฮดสีแดง สีชมพู โอเค เท้าสีอะไรดีวะ สีเหลืองแล้วกัน
กดคลิกขวา เปิดไฟ เปิดปิดไฟนะ
โอเค
กด
เหมือนกับภาคแรกเลยนะครับ
control นะ control เอ้ยกด C นั่งนะ
รู้สึกว่า
กด C นั่ง
เสียงเกมจะดังว่ะ
กด shift วิ่ง กด shift วิ่ง
โอเคครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่านะ จะไม่ต้องเสียเวลา
เนี่ย นี่เลย
หลังจากเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อน ว่าผมถ่ายไปแล้วครับ2คลิปนะครับ ตอนเช้ากับตอน เย็นเย็นเย็นนะครับ ของเวอร์ชันที่1นะครับ ก็เวอร์ชันที่2นี่ก็จะมา cast ให้ดูเลยนะครับ ว่า cast ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับ ว่า ระบบมันเปลี่ยนไปยังไงมั่งนะครับ
ใช่ อ่ะ งั้นเริ่มก่อนเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
โอเค กด E start
ไป
โอ้เย่อะไรวะโอ๊ย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขวาตรงนี้ใช่ไหม
นี่เจอคัสตาร์ดเค้ก
คัสตาร์ดเค้ก
มีเพลงขึ้น
ไม่เป็นไรครับ ตอนเช้าเห็นทางครับ ไม่ต้องเปิดไฟฉายก็เดินได้ครับ
มีเพลงขึ้น
ช่ำชองแล้วเรื่องการเดินทางในป่าของ Slendytubbies เก็บคัสตาร์ดเค้กเนี่ย เฮ้ย ตรงมาตรงมา ได้2ชิ้นแล้ว
ตรงไปต่อเลยฮะ
ยังจำยังจำมาจากภาคแรกเลยเนี่ย
อุ้ยเชี่ย <laughs> ตกใจ
เฮ้ย มี2ทางไปทะเลกันแล้วกันนะครับ ไปชายหาด
โอเคครับ ไอ้ชายหาดชายหาดก็จะเจอไอ้เบเหลือง
บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้ ถ่ายตอนเวลา 5 ทุ่ม กว่าๆนะครับ จะเที่ยงคืนแล้วแหละเนี่ย
Yes อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
yes ช่วงนี้หนาวนะครับ
วิ่งไปยิงเลย วิ่งกันไปยิงเลย
ช่วงนี้เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ วันที่ 4 ธันวาคมแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็วันที่ 5 ธันวาแล้วนะครับ ถวาย
ไปพ่อด้วยนะ
แด่พ่อหลวงของเรานะครับ ก็คือ
ใช่ลืมไปพ่อด้วย
นอนดึก
อุ้ยตกใจ
ไม่ดีนะครับ
กระตุกนิดนึง
โอ้
ตกใจหมดเลย
โอเค เราไปที่ไหนกันต่อดีครับ
งั้นไปบ้านเลยไหม
บ้านเลยใช่ไหม บ้านเลยเราได้กี่อันแล้วครับ
ไปบ้านเทเลที่
คัสตาร์ดเค้กเนี่ย
ได้ 3 อันแล้ว
สามอันแล้ว โอเค
โอเค
<coughs> ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ รักษาตัวเองด้วย
เออ
รักษา <laughs> ดูแล
channel ผมก็อัพคลิป Normal Room in Hell ไปคลิปหนึ่งแล้วฮะกดดูกันด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ subscribe กันด้วย
ไปสา มารถไป subscribe ได้
คลิปต่อไปก็จะออกมาเรื่อยๆครับ
ครับ จะทำออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ก็จะทำ
ก็รอหน่อยนะครับ
แต่ถ้าทำออกมาให้ดูกันนะครับ
เงียบกันจังเลย
ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ดูแลตัวเองด้วย
ก็
โอ้ย
มันเกิดแล้ว
พูดกี่ครั้งแล้วเนี่ย
น่าจะ3ครั้งแล้ว
พูดกี่ครั้งแล้ว
ยังพูดไม่จบเลยเนี่ย ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ไหนไหมรอบที่เท่าไหร่แล้ววะ
เนี่ยหลายรอบแล้วนี่
ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ดูแล
หลายรอบอีกแล้ว
ตัวเองด้วยนะครับ อย่าลืมห่มผ้าก่อนนอนนะครับ ใส่เสื้อหนาๆนะครับ เกงหนาๆใช่แล้วครับ
ใส่เสื้อกล้ามก่อนนอนใช่ไหม
ทุย
<laughs>
หนาๆใส่เสื้อผ้าหนาๆก่อนนอนห่มผ้าหลายๆชั้นนะครับสัก10ชั้นอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> อุ้ยเฮีย
2ชั้นก็พอ 2-3 ชั้นก็พอนะครับ เราไม่เวอร์นะครับโอเคเฮ้ยเห็นแขนตัวเองด้วยว่ะอย่างเทพ โอเค
อืม
ไปดีกว่าครับ ได้4อันแล้วมันน่าจะมากันแล้วล่ะครับ เฮ้ยคนหนึ่งอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เขียวโดนตุยเดี๋ยวโดนตุย
ไม่ต้องกลัวไป เคยได้ยินคำนี้ไหมครับเดินตาม เดินตามเดิน
เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด
เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดครับ
คิดก่อนพูดก็ได้มั้ง
แต่ถ้าเดิน
อะไรนะ
ตามพี่ดูนี่ หมาจะสวบเอาเลย
ไม่มีทางหรอกครับ
<laughs> เขาวิ่งก่อนใช่ไหม
เพราะพี่นี่ต้องสับศอกอันดับแรกเลยสับศอกหมานะใช่ไหม
โอเค สับศอกเลยใช่ไหมสับศอกตัวเอง
สับศอกอ่ะ
เอามีดมาสับใช่ไหมอร่อยไหมเอามีดมาสับ
นะ อร่อยดีนะทุยไปถ้ำดีกว่า
ไปทำกัน
เฮ้ยเจอคัสตาร์ดเค้ก
อุ๊ยทำหัว
เฮ้ย
โอ้ยกันเลยเกิดอีกตัวแล้ว
รู้สึกว่ามันจะเกิดบ่อยๆนะไม่ชอบเลยเนี่ยไม่ชอบรอยอย่างเงี้ย
ใช่ เกมนี้พวกผมก็มาก่อนแล้ว
โอเค รู้สึกว่าเราจะวนกลับมาที่เดิมว่ะ
Yes sir
โอ้ต้นไม้ล้มบ่อยอย่างไรวะ
ต้นไม้แถวนี้ไม่แข็งแรงเลย
ไม่แข็งแรงกันเลยนะครับเนี่ยรากแก้วไม่ปลูกรากแก้วกันวะ
รากเพชรดีกว่ามั้ง
จริงเหรอเนี่ย โอ้กระตุกกระตุกเฮ้ยเจอคัสตาร์ดเค้ก
แข็งกว่าเยอะ
6ชิ้นแล้ว ตอนนี้ได้6ชิ้นแล้วนะครับผม แต่
เดี๋ยวมันก็มา
Slendytubbies ยังไม่ออกมา
เดี๋ยวมันก็มานะครับ ไปที่ถ้ำกันดีกว่าครับ อ้อมอ้อมอย่างงี้อ้อม
โอเค ตรงไปตรงไป
เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดปิดไฟดีกว่านะครับเดี๋ยว
มันแสบตา
แม่งจะตามทันนะครับตามแสงไฟ
โอเค
ทัน
ก็
เอ
ตามหนึ่งต้อน
ยข้างหลัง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 ลีข้างหลัง
เจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ
ข้างหลังก็หันไปดูดิครับ3 ตัวเลยครับ
อุ้ยสองตัวสองตัว
เดี๋ยววะ
มันไม่มานะครับ
เฮ้ย โอ้ยนั่นไง
อุ้ยไหนวะ
จิกละ
สองสามตัวเลยเฮียสามตัว
ไปละ
โอ้เยทางนี้ทางนี้ทางนี้
แล้ว
เฮ้ยตั้งก็ไปตามๆกัน
เอ้ยค้าง
หลงกันดิ
อ๋อเออทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปตรงไปเลยตรงไปตรงไปตรงไป
แม่งตันแม่งตันนะ
เฮีย
โอเค รอยังครับ
ตอนนี้ก็เข้าฉากหนี Slender แล้ว
มันยังตามมาอยู่เลย
ยังตามมาอยู่เลยเหรอ
เออเฮ้ยก่อนมาเนี่ย
หนาวจนร้อง
เฮ้ย
นี่วิ่งไวจริงเลยนะ
ไม่ออกนะ เฮ้ยมามันตามตูดมาอยู่หรือเปล่าครับ
น่าจะตามอยู่มันตามไม่เลิกเลยคนนี้
ไม่ตามแล้วครับไม่ตามแล้วครับ หันไปดูสิครับ
เดี๋ยวมันก็โผล่มา
ไปเซ็นทรัลกันดีกว่าปะ
ไปทำไมเซ็นทรัล
กดเปิดแผนที่นะครับผม
เปิดแผนที่ดูสิครับ
อืม
เดินตามไปนี้
ตามเลยเขาไปเลยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
โอเคโอเคจะถึงแล้วครับจะถึงแล้ว
ใกล้ถึงถ้ำ
ดูด้านหลังด้วยนะครับ
ไปเราวิ่งอย่างเดียว เราอย่าสนใจอุ้ย
ชิปรอยอย่างนี้ชิปรอย
ตกใจอีเหี้ย
ชิปรอย
ถึงแล้วรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ
เจ็ดแล้วโอ้เย่
จริงเลย
มาแล้ววะ ยังไม่มา
ได้7 อันแล้วครับตอนนี้
เจอแล้วเจอแล้วครับปึ๊บปั๊บ โอ้ย
โอ้ยติด
โอ้เย่ไปทางไหนดีครับ เราอีกสองเราเหลืออีก3อันนะครับเราก็จะ
สปินไล่ลาว
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ใช่ เราต้องเอาเสร็จสิ้นให้ได้
โอ้เย่มาเยอะ
มันเกิดอีกตัวแล้ว
เยอะเยอะอย่างนี้ไม่ชอบเลย
ไม่ใช่แนว
ผมเชื่อว่ามันต้องตามติดตูดเราแน่
เราจะอ้อมกลับไปที่เดิมแล้วครับเนี่ย
ใช่เราไปทะเลกัน เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไปจุดทะเลก่อนแล้วค่อยไปหาที่อื่นต่อ
เฮ้ย เอาค้าง
มายังมายังมายัง
มาแล้วครับ
เสียงต้นไม้อะไรล้ม
ไม่มาดูทางนี้มั่งอ่ะเผื่อทางนี้มันจะมีอะไรก็ได้ อ้าว
ไม่หาย
อยู่ทะเลหรือเปล่า
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เฮ้ย
เราจะอยู่ที่เดิมนานสิครับ
เนี่ยไอ้พี่ดูเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไป
เลี้ยวซ้าย
หักซ้ายไปเลยหักซ้ายไปเลย
เฮ้ยเจอต้นอะไรก็ไม่รู้ครับ ที่ไม่มีแม้แต่ใบอุ๊ย
โอ้ยเดี๋ยวมันต้องความ
เฮ้ยจะอยู่กับที่ดีกว่าครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่ชอบอะไรเนี่ยอยู่กับที่อย่างเงี้ย
ไปตรงไอ้หวอเฮียนะ
ดำน้ำแม่งเลยนี่
วอ what is วออยู่ไหนเนี่ย
ดำน้ำแม่งเลย
มันนี่ตัว
เนาะ
ลำโพงอ่ะเออไปตรงลำโพงอ่ะ
ครับ
ลำโพงพัง
อยู่ไหนนอเนาะ
ไปกัน
แล้วอยู่ไหนวะ
นี่ไงตามมาตามมา
หมอกหนาขนาดนี้ยังจะเห็นอีกเหรอ เปิดไฟแม่งเลย
เดี๋ยวตรงไปเลยทางนี้แหละตรงไปเลย
เปิดไปเลย
เลี้ยวซ้ายหักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อย ซ้ายซ้ายหักซ้ายอีก โอเคตรงไปเลย
โอเค
โอ้ยเช็ดเช็ด
เฮ้ย
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ย เจอแล้วเฮ้ยแปดอันแล้ว
ไอ้วะ
ไปได้แล้วนะครับผม
เฮ้ยซุป
เก็บดิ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 อยู่ไหนวะ
เก็บแล้วเก็บแล้วไปไปไป
อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา
ได้ไง
โอ้จริงเลย
แล้ว คือ
โอ้ยตามหลังตามหลังตามหลัง
โอ้ตามตูดตามหลังเลยเหรอ
โอ้ย เอาหลังเลย
รีบตามหลังเลยเหรอ ไม่อยากหันไปมองแล้ว
เอ้ย
ว้าแมงกีดแมงกีด
ไม่คิดไม่คิด
เฮ้ยเฮ้ย
ชิปเต็มกำลังเลย
เฮ้ย เออ
มีใครตายยังมีใครตายยัง
ยังไม่ตายหรอกแม่งกรีดจนแม่งขึ้นหน้าจอแล้วเนี่ย กรีดจนขึ้นหน้าจอแล้วเนี่ย
วิ่งไป เจอกันทะเลเจอกันทะเล
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วครับดูไม่ไหวแล้วอย่างนี้ดูไม่ชอบ
เฮ้ยตามตู่อยู่เนี่ย
อ๋อ
เจอกันทะเลเจอกันทะเล
โอ
โอ้
้
เพื่อใครตาย
โห
ตายใครตาย
อุตส่าห์เก็บได้ตั้ง8อันแล้วอะ
เรียกเลยครับ
เออ โอเคเอาเอ้ย
เออเฮือ
เฮ้ยเหลือพี่คนเดียวนี่หว่า
เฮือ โอ้ยจบ
ไม่ไหวแล้ว
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม
เอ้ยจะหนีกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย
เฮ้ยโชคดีนะเพื่อน
แม่งร้องลั่นหูแล้วเนี่ย
เอาพี่ดุมยังไม่ตายจ้ะ
ยังไม่ตายครับบอกเลยครับว่าอย่าเพิ่งหนี รอกันก่อนก็ไม่ได้เราต้องอยู่ให้ถึงวินาทีสุดท้ายครับ ผมรู้นะครับว่าคุณกำลังตามหลังผมอยู่ ผมรู้นะครับ คุณกำลังวิ่งตามหลังผมอยู่ คิดนะว่าแค่นี้จะทำอะไรผมได้ คิดเถอะ <laughs> เฮ้ยอย่างเงี้ยกันนี่เฮ้ย
อืม
สงสารคนที่กำลัง
ได้ สนุกอยู่คนเดียวนะพวกไม่อยากจะรบกวน
สงสารคนที่กำลังเล่นอยู่ดิเฮ้ย
<laughs>
โอ้ยแม่งอยู่ข้างหลังเลย
อืม โชคดีนะเพื่อน
โอ้ยขนลุกเลย ขนลุกเลยอย่างนี้ขนลุกเลย เล่นคนเดียวก็ได้ครับ เราไม่แคร์สื่ออยู่แล้ว พลีเราโหด อันนี้มันจะจบหรือยังวะ
เดี๋ยวก็ตาย
เราต้องอยู่ให้ถึงวินาทีสุดท้ายครับ <coughs> วินาทีสุดท้ายของโลกนี้ ไม่ว่าเราจะตัวคนเดียวก็ตาม
เอาจริงเหรอเนี่ย
ไม่อยากจะหันไปข้างหน้าเลยครับ
เฮลโล
was
เอยเสียงเบานิดหน่อยแต่ก็ได้อยู่
เฮ้ยโดด โอ้ยโอ้ย เราขี้เกียจวิ่งแล้วครับ โอ้จุด
<laughs>
ดับอนา
หลับเลย
ฮะ
<laughs> เมื่อกี้คนหัวเกือบลุกนะ
อืม อืม
โอเคนะครับผมก็อยู่จนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วนะครับต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้9อันนะครับ
โอเคครับ
โอเคบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
Goodbye เราเจอกัน part หน้าครับผม
นะ
Boyfriend.